สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับเปิ้ลในช่อง T Style Me ค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลก็จะมาสอนวิธีการลบเพื่อนนะคะ ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวใน Facebook ไม่มีการกดไลค์กดใจให้นะคะ ซึ่งเปิ้ลนะคะมีขั้นตอนง่ายๆนะคะ ในการลบเพื่อนจะทำยังไงนะคะ จะง่ายขนาดไหน มาเรียนรู้กับเปิ้ลกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย หยิบมือถือแล้วก็เปิดหน้าจอขึ้นมาเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้กดไปที่โคมค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Facebook เนี่ยค่ะ พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะของเปิ้ลคือล็อกอินแล้วค่ะ มันก็จะเข้า Facebook เลย แต่ถ้าของเพื่อนๆยังไม่ล็อกอินก็ล็อกอินก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้กดไปที่ลูกศรชี้ขึ้นนะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนขึ้นไปให้เลือกเป็นเวอร์ชันกดตรงนี้ค่ะ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป กดเข้าไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ให้กดไปที่ขีด3ขีดค่ะ กดเข้าไปเลย แล้วกดคำว่าดูโปรไฟล์ของคุณ โอเค เกิดปัญหานิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาแล้วค่ะว่าดูโปรไฟล์ของคุณ หลังจากนั้นให้กดคำว่าดูเพื่อนทั้งหมดค่ะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกตรงนี้ค่ะ รูปคนนี้นะคะ 2 คน กดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นให้กดคำว่าเพื่อน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนที่อยู่ด้านบนก็คือมีการกดไลค์กดใจ มีการเคลื่อนไหวตลอดค่ะ แต่ถ้าเป็นด้านล่างนะคะ ก็คือคนที่ไม่เคยกดไลค์กดใจแล้วก็ไม่เคยเคลื่อนไหวนะคะ เนี่ยค่ะ คือล่างสุดลงมาเนี่ยค่ะ คือคนที่ไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหว ถ้าเราจะทำการลบเพื่อนให้กดไปที่จุด3จุดนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เปิ้ลก็จะกดไปที่จุด3จุดเนี่ยค่ะ แล้วก็กดคำว่าเลิกเป็นเพื่อนเนี่ยค่ะ ก็ทำการเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ ลองทำที่เปิ้ลบอกเลยนะคะ ก็ลองไปทำดูค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครนะคะที่ไม่เข้าใจตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย